วันนี้ลุงวันไปขายของ วันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะ ก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็สู้กันใหม่ ในวันนี้ลุงวันไปกินกาแฟโบราณในร้านกาแฟในตลาดก็คุยกันเรื่อง ชีวิตพ่อค้าแม่ค้า แกก็เล่าให้ฟังโอ้ยภาระแกเยอะนะแกต้องเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานที่เป็นดาวน์ซินโดรมหรือเป็นออทิสติกไม่รู้อะนะพูดยังไม่ได้เลย4 ขวบอะไรเงี้ยก็เล่าให้ฟังต้องป้อนข้าว พาไปโรงเรียน ต้องดูแลแม่ซึ่งอายุ 96 ต้องดูแลลูกชายซึ่งติดยา โอ้โห ผู้หญิงนะภาระหนักอึ้งขนาดนี้ถ้าเป็น ลุงวันลุงวันไม่แน่ใจว่าลุงวันจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงนะจริงๆนะลุงวันบางทีนี่ความอดทนแข็งแกร่งนี่บางทีผู้ชายกับผู้หญิงนี่ผู้หญิงจะกล้าหาญแข็งแกร่งมากกว่าผู้ชายนะที่ลุงวันเคยเห็นนะผู้ชายอาจจะแข็งแรงตามไอ้ทางกายภาพอาจจะแข็งแรง แต่จิตใจที่บึกบึนอดทนนี้อาจจะสู้ผู้หญิงไม่ได้ลุงวันคิดเองนะก็อาจจะเป็นบางคนนั่นแหละนะลุงวันนับถือแกจริงๆ